ตอนนี้อยู่กับแปมนะคะ แล้วก็เพื่อนแปมนะคะ ชื่อไอซ์
ค่ะ วันนี้วันเกิด
วันนี้ วันเกิดเราเองกับมาช้อปปิ้ง เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินย่างเนยกันนะคะ
ตอนเย็นเนาะย่างเลย
โอเค พูดไม่ชัดค่ะ ค่ะเราอยู่กันตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัลระยองนะคะ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh, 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 oh. Memory.
ก็จะกลับแล้วค่ะไปกินย่างเนยกันต่อ ร้านเราถึงร้านย่างเนยแล้วนะคะ มาตักมาเลยปะ
ไปดิแป๊บนึงขอบอกผัวก่อน
แฟนเราจัดมาตักมาได้น่ากินมากเลยอ่ะดูดิ คีบไม่ได้ ทุกคนน่ากินมากเลย ดูดิเนยย่างเนยอะเนาะแบบ ต้องไม่มีเนยไม่ได้อะ ผมยุ่งมากค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะ เราจะกินกันนะคะ น่ากินมาก ปลอม เอาเยี่ยชินะกู
โทษนะ
เราจะลองนะคะ เอา หมูจุ่มกับไข่นะคะ เพื่อนเราบอกให้ลองโอเคก็ลอง
ไปนะ
แย่ปะ ไม่แย่ ค่ะคือตอนนี้อิ่มมาก แต่ว่ายังกินไม่ถึงชั่วโมงเลยเนาะถึงปะ ไม่ถึง ของเต็มโต๊ะเลยอะแล้วสกปรกมาก คนเยอะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเด็กและ Channel มา collab กันเดินดันทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย ลงกินกันได้ค่ะ
อย่าลืมช่องเด็กได้ Channel ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
ของแบบเต็มเลยอิ่มแล้วดูดิ มันจะอ้วกกุ้งแล้วไอ้สัตว์ ก็มึงอยากได้ไม่ใช่เรากุ้งเยอะๆอะ ฮะ เย้จบไปดาหนู
เรามาคนแรกอยู่นะคนอื่นเขามาที่หลังเราเขาจะมากินไอติมก่อนได้ไง ลืมเด็กอ่ะนี่พวกนี้มันหลัวไปแล้วอะแต่กูอยู่โรงเรียนนานาชาติอะ
พูดภารกิจอิ่มแล้วนะคะคือรกมาก วันนี้เพื่อนเลี้ยงนะคะ เพื่อนเลี้ยง
ทั้งหมด555 บาท
ตังจงเพื่อนเลี้ยงไป ขอบคุณนะคะ อิสรี พวกวันนี้แบบ อุ้ยมีโรงหาอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะวันนี้เพื่อนเราอยากมาโรงเรียนเก่าแล้วก็ตามใจนะคะ ถึงจะเป็นวันเกิดเราก็ตาม
เออว่ะลืมเลย
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is.
อยู่บ้านแล้วนะคะ เราเพื่อไปกินย่างเนยเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อนะคะ เพราะว่านั้นมันเสื้อเพื่อนนะคะ ก็ยืมเสื้อเพื่อนมานะคะ โอเคค่ะ
3.66
วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูนะคะ ก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเรื่องคนรักกำลังเครียดอยู่นะ